โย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 
ถ้าสามชาติกลับมารู้มันว่าคนไทยสามชาติกว่าใครคือถ้าสามชาติถูกใจนี่ก็ตามสบายใครจะร้ายกว่ากันนะมีเท่าไรก็ใส่ไม่ต้องยังไม่ต้องกลัวไม่ต้องแคร์ใครจะไม่
นี่เรามาดูน้องกันซอยห้านะคะ
ไทย
ติดต่อเอ่อโชว์ตัวได้นะคะ ตามงานวัดค่ะห้าบาทห้าบาทเงี้ย อ่ะดมกาวค่ะ ดมกาวอ่าล่องลอยค่ะ อ่าเมื่อตอนเย็นแดกตีนไก่ไปนะคะเลยเป็นอย่างนี้ จะจะเออเนี่ยอ่ะอ่าล่องลอยล่องลอย อ่าเป็นเป้เลยค่ะอ่าเป็นเป้
จะบอกนี่
จะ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  อ่าเป็นเป้
สามชาติรอสามคนเปิดมาเป็นใคร
อ่าคิดถึงจังหวะค่ะอ่าเนี่ย
จะจะเฟี้ยวรอในนี้จะจะเฝ้าคาราบาวเริ่มไว้คิดถึงจังหวะไทยพี
อ่า
ชีวิตยังมาที่คนไทยกรีดฟังดูสิตั้งแต่เกิดมากี่ปีสามชาติขึ้นปั๊บเดี๋ยวขยับอะไรก็ยก
อ่าดึงดาวค่ะ ดึงดาว
โป่งโป่งชื่อแช่คนกันรู้ดีดีเรียนกันไว้ให้ดีๆหลับตาเปิดใจปล่อยสามชาติมาไป
อ่าลำค่ะลำลำสวย
อยากจะดีก็ไม่ต้องแคร์อะไร
อ่า อ่า อ่าดมกาว อ่ะอ่ะ
ถ้าสามชาติกลับมา
อ่ะ
คนไทย
อันนี้คุณแม่นะคะ
ถ้าสามชาติถูกใจ
แล้วดูคุณลูกสภาพเป็นอย่างนี้นะคะ
มีเท่าไรก็
จะจะ
ไม่ต้องกลัว
จะจะจะเหนื่อยอ่ะเหนื่อยจะอ่ะฟันเหยินด้วยดมกาวลามลามเออ อ่าอ่ะโยกย้าย โยกย้ายเออโยกย้ายโยกย้ายเฮ้เฮ้โยกย้าย อ่า เดี๋ยวพาไปนัวเดี๋ยวพาไปนัวคืนนี้อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ จะทำยังไง